แทนแทนสวัสดีครับทุกคนโอ้โหวันนี้เราอยู่อยู่ที่ไหนกันครับเนี่ยโหอยู่ที่นาฬิกายักษ์นะครับเนี่ยโอ้โหใหญ่มากเลยนะครับนาฬิกานี้เนี่ยโอ้โหวันนี้เราอยู่กับใครบ้างครับ นี่เราอยู่กับนี่ช้าง คิงคองวัวแล้วก็ม้านะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาวิ่งเล่นที่ทางนี้กันด้วยนะครับเราจะมาวิ่งแข่งกันนะครับในทางนี้ อ่าโอเคก่อนอื่นเราไปสำรวจก่อนเลยว่านี่เรามีพี่หมาด้วยครับ เราเห็นพี่หมายักษ์ เห็นไหมครับ พี่หมายักษ์อยู่ตรงนี้โหอยู่ตรงนู้นครับมีแอปเปิลยักษ์ด้วยนู่นเห็น เห็นไหมครับแอปเปิลยักษ์ นู่นตรงนั้นมีชิงช้าสวรรค์ด้วยนะครับตรงนี้ก็เป็นเจ้าหญิงแล้วก็กระทิงดุนะครับอยู่ฝั่งนู้น เห็นไหมครับกระทิงดุมาก โอเคทีนี้เรากลับไปหาเพื่อนดีกว่าครับเราไปวิ่งแข่งกันตรงนี้ดีกว่า ไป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 วิ่งแข่งกัน นี่ครับ อ่ะเราหยิบเพื่อนๆมานะครับให้หมดเลย ไป นะครับมาเรามาวิ่งแข่งกันตรงนี้ อืมอ่าพร้อมจะแข่งกันหรือยัง อ่ะไปวิ่งตัวแรกไป แล้วก็เจ้าวัวตามมาเป็นตัวที่สอง นะครับ อืมเจ้าวัว แล้วก็เจ้าคิงคอง แล้วก็เจ้าม้านะครับ แล้วก็เจ้าช้างอ้าวไป อือเอ้า โอ้โหม้านี่วิ่งเร็วๆเนาะ ดูสิ โอเคอ้าวล้มไปแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอลาเพื่อนทุกคนไปก่อนนะครับเจอใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย